เคยไหมคะ ที่เราพยายามต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรารู้สึกโกรธ เสียใจหรือผิดหวังเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราหวัง แต่คุณรู้ไหม บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการไม่ยอมรับมันต่างหาก วันนี้เรามาพูดถึงศิลปะแห่งการยอมรับกันค่ะ ในชีวิตมีหลายสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมพายุให้หยุดตก เราไม่สามารถควบคุมให้ทุกคนรักและเข้าใจเรา เราไม่สามารถย้อนเวลาไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือยอมรับและก้าวไปข้างหน้า หลายคนเข้าใจผิดว่าการยอมรับหมายถึงการยอมแพ้ แต่จริงๆ แล้ว การยอมรับคือการตระหนักรู้และเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ตัวอย่าง ถ้าคุณสอบตก คุณมีสองทางเลือกคือ โทษตัวเองว่าทำไมถึงล้มเหลว หรือ ยอมรับผลลัพธ์และหาทางพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าคุณถูกหักหลัง คุณมีสองทางเลือกคือ จมอยู่กับความโกรธและความแค้น หรือยอมรับว่าบางความสัมพันธ์ไม่เหมาะกับเรา และเดินออกมาอย่างเข้มแข็ง แล้วเราจะฝึกฝนการยอมรับอย่างไร ลองเริ่มจาก 3 ขั้นตอนนี้ค่ะ หยุดต่อต้านสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถามตัวเองว่าเราควบคุมมันได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้ปล่อยมันไป เปลี่ยนคำถามที่คุณถามตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ลองถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้ ปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ และไม่มีใครเป็นไปตามที่เราต้องการเสมอ สุดท้ายแล้ว การยอมรับไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันเปลี่ยนใจของเราที่มองสิ่งนั้น ลองนึกถึงน้ำ ถ้าเราโยนก้อนหินลงไปแล้วพยายามฝืนให้คลื่นหยุด มันจะยิ่งปั่นป่วน แต่ถ้าเราปล่อยให้มันนิ่ง สายน้ำก็จะกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง จิตใจของเราก็เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะรักทุกอย่างที่มี จงยอมรับในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แล้วใช้พลังของคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณทำได้ วันนี้ลองฝึกฝนศิลปะแห่งการยอมรับดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมีความสุขขึ้นมากกว่าที่คิด หากคลิปนี้ช่วยให้คุณมองโลกในแง่ใหม่ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆกันนะคะ